สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการดุลสมการเคมีแบบง่ายๆกันนะ อ่า โจทย์ที่พี่จะยกตัวอย่างนะคะในวันนี้เป็นโจทย์ข้อนี้เลย ซี สาม เอช หก โอ บวก โอ ทู นะ ตัวนี้เราเรียกว่าอะไร สารตั้งต้นเนาะ สารตั้งต้น ซึ่งจะให้เป็น ซี โอ ทู บวก เอช ทู โอ อ่ะ คราวนี้วิธีการ อันนี้เรียกอะไรผลิตภัณฑ์วิธีการค่ะ ทำแบบนี้เนาะ หนูตั้งเลย ซี สาม เอช หก โอ ใส่ช่องว่างเอาไว้เพื่อที่เราจะเติมตัวเลข บวกกับช่องว่าง โอ ทู อ่ะ ได้ออกมาเป็น ใส่ช่องว่างไปก่อน ซี โอ ทู บวกกับช่องว่าง เอช ทู โอ คราวนี้เราไม่รู้ว่าเราจะใส่เลขอะไร ถ้าหนูสุ่มเดาเอาเหมือนทุกๆครั้งที่เคยทำกันมาเนาะว่าเดาเลขเอาเลขมาใส่ เอานู่นเอานี่มาใส่ มันก็ช้าใช่ไหม คราวนี้พี่ให้หนูเติมเป็น A B C D A B C D คือค่าที่เราต้องหามาเติม เราจะใช้วิชาคณิตศาสตร์เข้ามาช่วยนะ ในการแก้สมการหาค่า A B C D ใครไม่ถนัดสมการสามารถกลับไปใช้วิธีดั้งเดิมได้คือลองแทนตัวเลขเข้าไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพบคำตอบ คราวนี้เรามาดูวิธีนี้กันบ้างค่ะ วิธีการ อ่ะ หนูตั้งเลยว่าตัว C หนูดูนะคะ ตัว C มีอะไรบ้าง ตัว C มีกี่ตัวไล่จากซ้ายไปขวา ฝั่งซ้ายก่อนหนูจะเห็นตัว C มี C สามตัว คูณกับ A นึกออกไหม สมมติว่าถ้าพี่ตัดนะ ให้ A เป็นสอง C หนูจะมีกี่ตัว สามคูณสองเป็นหก ถูกไหม แต่ในที่นี้เรายังไม่รู้ว่ามันจะเป็นเลขอะไร เราไม่ใส่ เราใส่เป็น A ไว้ก่อน ดังนั้นตรงนี้จะได้เป็น สาม A คราวนี้สองฝั่งนี้นะคะ ตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องเท่ากัน C ต้องเท่ากัน ตอนนี้ฝั่งเนี้ย ฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ยมี C เป็น สาม A ฝั่งขวาก็ต้องมี C เป็นอะไรคะ ตรงนี้เป็น C อยู่ ขอโทษนะ มันซ้ำกันไม่เป็นไร C ตัวนี้จะต้องเป็นตัวเลขที่มาแทนเนาะ C นี้มีหนึ่งตัว ดังนั้นตัวนี้จะต้องเท่ากับ C เป็นจำนวนนั่นเอง จำนวนมันจะต้องเท่ากัน C ซ้าย C ขวาเนี่ยจำนวนต้องเท่ากัน ต่อไปดูต่อ ถัดจาก C เป็นอะไรคะ H ไล่ต่อไป อ่ะ H นี่มีหก หกคูณกับ A เป็น หก A H สองฝั่งจะต้องเท่ากัน ฝั่งนี้มีกี่ตัวคะ มี H เดิมมีสอง คูณอยู่กับ D ก็ต้องเป็นเท่ากับ สอง D ต่อไปค่ะ ถัดจาก H เราเจอ O O ต้องระวังให้ดีนะ O ฝั่งนี้นี่มี O คูณกับ A กับ O สองตัวคูณกับ B ดังนั้นตัวนี้หนูจะได้เป็นอะไรคะ A บวกด้วย สอง B แบบนี้นะ จะเท่ากับมันต้องเท่ากันสองฝั่งเหมือนเดิม ฝั่งนี้มีอะไร O สองตัวคูณกับ C เป็น สอง สี่ บวกกับ O หนึ่งตัวคูณกับ D บวกกับ D คราวนี้วิธีการถัดมาหนูเขียนเรียบร้อยแล้วเนาะหนูต้องเขียนให้ครบตัวนะคะนี่มี C H O ครบแล้วต่อไปสมมุติตัวเลข สมมุติ จริงๆแล้วสมมุติอะไรก็ได้เนาะจะให้ A สมมุติเป็น A B C ก็ได้แต่ต้องสมมุติให้เท่ากับเลขหนึ่งตัวไม่งั้นหนูจะแก้ไม่ออกวิธีการให้สมมุติง่ายๆสมมุติตัวที่มันไม่มีเครื่องหมายบวกอะถ้าสมมุติอย่างเงี้ยมันเยอะเกินไปใช่ไหมสมมุติแค่ตัวเดียวเนี่ยสมมุติใช้สมการเนี้ยสมมุติสมมุติให้ A เท่ากับหนึ่งสมมุติตัวเดียวครั้งเดียวพอแล้วเดี๋ยวเราจะพยายามแก้สมการหาทุกๆตัวออกมาได้ นะพอสมมุติ A เท่ากับหนึ่งค่ะนี่พี่ตั้งเป็นสมการที่หนึ่ง สมการที่สองสมการที่สามพี่ก็บอกเลยว่าแทน A ในหนึ่งทำไมต้องแทน A ในหนึ่งก็สมการที่หนึ่งหนูมี A แล้วหนูสมมุติ A เป็นหนึ่งหนูก็ต้องแทน A ในสมการที่หนึ่งเนาะแล้วต่อมาเดี๋ยวก็เดาออกแล้วเพราะเราจะต้องแทน A ในสมการที่สองก็ได้เพื่อหาอะไรหา D ออกมาคราวนี้ไปทีละสเต็ปแทน A ในสมการที่หนึ่งก่อนหนูจะได้เป็นสามคูณอ่ะ สาม เอ เขียนให้ครบก่อน C คราวนี้ A ของเราเป็นอะไรนี่ A ของเราเป็นหนึ่งก็เป็นสามคูณหนึ่งค่ะ เท่ากับ C ดังนั้นได้แล้ว C เท่ากับสามออกแล้วนะคะ C เท่ากับสามต่อไปค่ะถัดมาแทน A เหมือนเดิมก็ได้ แทน A ในสองค่ะ พอแทน A ในสองเวลาสองแล้ววงเล็บอย่างนี้หรือหนึ่งแล้ววงเอวงกลมแบบนี้หมายถึงสมการที่นะไม่ใช่แทน A เป็นสองนะเป็นสมการที่สองก็คือตัวนี้ เขียนก่อน หก เอ เท่ากับ สอง ดี ตอนนี้ A ของเราเป็นหนึ่งก็เป็นหกคูณหนึ่งนะเท่ากับสองคูณกับ d แก้สมการออกมาค่ะหกเท่ากับสอง d ย้ายสองลงมาหารหกหารสองเท่ากับ d สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก d เท่ากับสามค่อยๆออกมาทีละขั้น ได้ d เป็นสามค่ะพอ d เป็นสามปุ๊บคราวนี้สุดท้ายสุดท้ายจะหาอะไรได้คะตอนนี้เรามี A C D ต่อไปต้องหา B ให้เจอดังนั้นเราก็เขียนเลยว่าแทนอะไร A C D ในสาม ขออนุญาตนะ ยกสมการมานะคะ A บวก สอง บี เขียนตรงนี้ก่อน A บวก สอง บี เท่ากับ สอง ซี บวก D พี่จำได้ว่า A ของเราเป็นหนึ่งใส่หนึ่งลงไปบวกกับสองคูณ B ซึ่งยังไม่รู้ติดไว้ก่อนเท่ากับสองคูณ C เป็นสามบวกกับสามอ่ะคิดเลขง่ายๆเลยเนาะตัวนี้ก็เป็นอะไรคะ สอง บี อ่ะมีหนึ่งไว้ก่อนนะคิดเลขฝั่งนี้ให้หมดสาม สองเป็นหกบวกอีกสามเป็นเก้า เห็นไหม สอง บี หนึ่งบวกอยู่ย้ายฝั่งไปเป็นลบเก้าลบหนึ่ง สอง บี เท่ากับเท่าไหร่คะแปด b เดียวเท่ากับแปดส่วนสองอ้าวสรุปอีกที่ b เท่ากับอะไรคะ สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด b เท่ากับสี่เอาสรุปเบ็ดเสร็จ a เท่ากับหนึ่ง b เท่ากับสี่ c จำไม่ได้แล้วเท่ากับเท่าไหร่อ๋อ c เท่ากับสาม อ่ะสุดท้าย D เท่ากับสาม เสร็จยัง เสร็จแล้วได้ครบทุกตัวแล้วเอาไปแทนในสมการเริ่มต้นค่ะ สมการเริ่มต้นของเราคือขอย้อนนิดนึงนะย้อนขึ้นไปดู ย้อนขึ้นไปดู ย้อนขึ้นไปดู อยู่ตรงนี้นั่นเอง A ก็เป็นเท่าไหร่ แทนเท่าไหร่ A เป็นหนึ่งอ่ะเขียนตรงนี้ก็ได้ เป็น C สาม เป็นเวลาเป็นหนึ่งไม่ต้องเขียนเลขเนาะ อ่ะบวกกับ B ลืมอีกแล้วอ่ะ B เมื่อกี้เป็นอะไร เป็นสี่เนาะ B เป็นสี่ขอโทษนะคะ C O ทู ให้ออกมาเป็นตัว C ค่ะ ตัว C ตัว C C เป็นสาม ให้เป็นสาม C O ทู เสร็จแล้วเป็นไง D เป็นสามบวกกับสาม H ทู O อ่ะเช็คค่ะ เช็คค่ะ นี่คือคำตอบของพี่แล้วนะ นี่คือคำตอบนะคะ โทษทีมาเขียนตรงนี้นะ นี่ตอบแล้วนะ อ่ะคนนี้เช็คค่ะ ฝั่งนี้มี C สามตัว นี่สามคูณกับ C หนึ่งตัวก็เป็น C สามตัวเหมือนกัน ต่อไป ตรงนี้มี H หกตัว นี่มีสามคูณกับสองก็เป็น H หกตัวเหมือนกัน สาม สอง หก ต่อไปฝั่งนี้มี O หนึ่งตัวบวกกับสี่คูณสองเป็นแปด อ่ะ O หนึ่งตัวบวก O แปดตัวเป็น O เก้าตัว ฝั่งนี้สามคูณสองเป็นหก ฝั่งนี้สามคูณ O หนึ่งตัวเป็นสาม ตัวนี้หกบวกสามเป็นเก้า O ก็คือโอเคเลยเนาะวิธีนี้นะคะ ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะ โอเค วันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนค่ะ คลิปสั้นๆ และครั้งหน้าเจอกันใหม่นะคะ